สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะจะทำการยกย้ายในวันที่ 14 เมษายน ปี 66 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มค่ะดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมากที่สุดในรอบปีคือเป็นมหาอุดนะคะต้องบอกว่าแต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลกันอย่างแน่นอนเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะในวันที่ 14 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2566 ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณเลยนั่นเองค่ะถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเด่นมากเลยนะคะในดวงชะตาเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ถือว่าเป็นขาขึ้นของคุณเลยทีเดียวค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวที่ส่งผลประโยชน์ให้กับชาวเมษนะคะเมื่อโคจรมาทับตัวแบบนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดในครั้งนี้ก็จะส่งผลทำให้ชาวเมษนั้นมีชื่อเสียงที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในวงการหรือสายงานใดก็จะเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมเป็นที่ชมชอบนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เจรจาได้ต่อรองได้ขอความช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะจะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้การเมตตาให้การเอ็นดูให้การ support นะคะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะถูกเมินหรือถูกมองข้ามผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ได้เห็นคุณค่าแต่มาในระยะนี้เขาจะคอยโปรโมทคุณค่ะเขาจะคอยผลักดันคุณค่ะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีโปรเจกต์สำคัญสำคัญก็จะยื่นมาให้คุณทำได้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงศักยภาพหรือโชว์ฝีมือนั่นเองนะคะรวมไปถึงคำว่าปุตตะนั้นหมายถึงบุตรบริวารค่ะหมายถึงรักใหม่งานใหม่เงินใหม่ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์เมื่อดาวปุตตะโคจรมาทับตัวแบบนี้ชาวเมษท่านใดนะคะที่อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่อยากจะหางานใหม่หรืออยากจะหาอาชีพเสริมหาอาชีพที่2หาอาชีพที่3อยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆสามารถที่จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเริ่มได้ไอเดียความคิดค่อนข้างพุ่งนะคะแล้วก็ในช่วงที่เริ่มต้นเนี่ยก็ยังมีการได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยเพราะเดี๋ยวไม่นานวันที่19เมษายนดาวพระพฤหัสก็จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งทั้งสองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นั่นเองนะคะดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะ สองดาวนี้นะคะจะเกื้อกูลกันในเรื่องของชื่อเสียงผลประโยชน์เงินทองให้กับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะและอย่างที่สมัยบอกไปว่าปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหมายถึงคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณในระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามให้เครดิตลูกน้องบริวารให้ดีค่ะถ้าคุณเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่จะต้องมีลูกน้องเป็นมือซ้ายมือขวาพยายามให้เครดิตเขาพยายามชื่นชมเขานะคะเขาเหล่านั้นก็จะเกื้อกูลคุณดีมากๆเลยนะส่วนท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอยากจะได้บุตรได้ลูกนะคะช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะในการวางแผนมีบุตรมีลูกค่ะเพราะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภเป็นบุตรหรือได้โชคได้ลาภเป็นลูกเช่นเดียวกันเพราะดาวปุตตะมาทับตัวแบบนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอาศัยอยู่กับคุณอาจจะเป็นการมาอาศัยอยู่ชั่วคราวก็ได้หรือบางคนได้สัตว์เลี้ยงก็ได้หรือมีญาติพี่น้องมาค้างบ้านคุณ2คืน3คืนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอีกประการหนึ่งค่ะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะที่โคจรมาทับเนื้อทับตัวเป็นมหาอุดในครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่อยู่ในช่วงของการแข่งขันการประเมินการสอบต่างๆนานานะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับชัยชนะหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะสำเร็จนั่นเองค่ะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ในช่วงของการสอบเข้าแข่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบเข้าคณะที่คุณอยากเรียนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เข้าเรียนในที่ที่คุณอยากเรียน ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการที่มีการแข่งขันกันนะคะในจุดนี้คุณก็จะเอาตัวรอดได้จะหาลู่ทางของตัวเองได้นะอาจจะมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านที่ทำงานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจกิจการก็ตามอาจจะมีเกณฑ์การเปรียบเทียบอาจจะมีเกณฑ์แข่งขันในเรื่องของราคาในเรื่องของคุณภาพสินค้าบ้างแต่ชาวเมษก็จะเอาตัวรอดได้ในวงการในสายงานของคุณนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะดาวเจ้าเรือนปุตตะที่โคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีเมษในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูค่ะซึ่งดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาดาวพระอาทิตย์และดาวพระราหูถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูค่ะเมื่อโคจรมาเจอกันอาจจะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องเตือนชาวลัคนาราศีเมษตรงนี้ว่าถ้าเกิดคุณจะคุยอะไรเรื่องของผลประโยชน์เงินทองรายรับรายได้ให้เพิ่มความระมัดระวังไว้ด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งหรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดบางคนเล็กๆน้อยๆค่ะโอนเงินผิดทอนเงินผิดบางคนก็เป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นอย่างเช่นเจรจาตกลงผลประโยชน์กันผิดพลาดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะยังมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่นะมันไม่ได้ราบรื่นตลอด30วันที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาทับตัวแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้นถามว่าชาวเมษสามารถที่จะ control ได้ไหมสมัยมองว่าเอาอยู่ค่ะนะเพราะฉะนั้นต้องใช้สติและความรอบคอบให้มากขึ้นค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ